เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่112เดิมถูกเลี้ยงไว้ด้านนอก เพิ่งตามตัวกลับมาได้ไม่นานพะยะค่ะ ลู่เจียเสียตอบ ครั้นฮ่องเต้ได้สดับก็นิ่งเงียบ ก่อนโบกมือให้เขาถอยออกไป ลู่เจียเสียออกมาจากพระตำหนักเฉียนเชียง ฟ้าด้านนอกมืดแล้ว แสงดาราระยิบระยับ คนในวังเอาไม้ไผ่ไล่จุดโคมไฟบงกชทีละดวง แสงเทียนจากเชิงโคมบงกชส่องสว่างตามขั้นบันไดอันเย็นเยียบ พริ้วไหวดุจสายน้ำในราตรีอันมืดมิด บ่าวรับใช้สวมเสื้อคลุมหนังกระรอกให้เขา กระซิบเสียงต่ำ ท่านโห งานเลี้ยงวันนี้ เหตุใดท่านจึงช่วยพูดแทนในท่านอิงกัวกง ไม่ใช่เพียงช่วยเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นการช่วยฮองเฮาด้วย เป็นการตอบแทนบุญคุณของนาง ลู่เจียเสียก้าวลงบันได กล่าวเสียงเรียบ ฮ่องเต้เริ่มหลงมัวเมาในกามารมณ์แล้ว ขณะที่ยังเป็นองค์ชาย ยังรู้จักอดกลั้นอดทน แต่บัดนี้ไม่ดีเช่นแต่ก่อนแล้ว กล่าวจบก็เดินตรงไปด้านหน้า ระหว่างทางเขาได้พบคนผู้หนึ่ง ลู่เจียเสียหยุดฝีเท้า คนผู้นั้นเองก็หยุดนิ่ง ฝีเท้าชะงัก ประสานมือคารวะเขา ได้พบใต้เท้าผู้บัญชาการโดยบังเอิญ นับเป็นวาสนาของข้าน้อยหลัวแล้ว ลู่เจียเสียมองชายหนุ่มร่างสูงคนหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ฐานเชิงเทียนรูปบงกชเขาสวมชุดขุนนาง มีผู้ใต้บัญชาติดตามสองคน แน่นอนว่าเขาย่อมจำหลัวเซินหยวนผู้โดดเด่น เบื้องหน้าพระพักตร์ฮ่องเต้ในระยะนี้ได้ แม้หลัวเซินหยวนจะเป็นขุนนางของศาลต้าลี แต่ก็ช่วยเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาอุทกภัยในเมืองเจ้อเจียง ช่วยชีวิตราษฎรไว้ได้หลายหมื่นคน สุยเว่ยกำลังคิดผลักดันเขาขึ้นเป็นรองเสนาบดีกรมโยธา เป็นใต้เท้าหลัวนี่เอง เข้าวังยามวิกาลเพราะเรื่องอุทกภัยหรือ อีกฝ่ายใช้เวลาเพียง1 ปี ก็ก้าวหน้าถึงขั้นนี้ คนผู้นี้ไม่ธรรมดา ลู่เจียเสียจึงยินดีมอบรอยยิ้มให้เขา ลู่เจียเสียยังล่วงรู้เรื่องราวบางอย่างของหลัวเซินยวน ขณะที่ไขคดีในศาลต้าลี เขามีวิธีการพิสดารร้อยพันในการสอบสวนนักโทษ อำมหิตโหดเหี้ยมถึงขีดสุด คนผู้นี้มีความรู้ความสามารถกว้างขวาง แต่หากจะกล่าวไป เขาก็เป็นคนที่มีจิตใจเหี้ยมโหดโดยแท้จริง แต่ถ้าอยากจะอยู่ในราชสำนัก อยากจะไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งสูง มีสองสิ่งที่สำคัญ หนึ่งคือความฉลาด สองคือความอำมหิต ทั้งสองสิ่งนี้หลัวเซินหยวนล้วนโดดเด่น หากเขาไม่ใช่ลูกศิษย์ของสีเว่ย ลู่เจียเสียคงชื่นชมเขาไม่น้อย ฮ่องเต้มีรับสั่งเรียกตัวลับๆ ข้าน้อยเองก็ไม่ทราบแน่ชัด แต่ได้ยินว่าใต้เท้าผู้บัญชาการก็ถูกเรียกตัวเข้าวังเช่นเดียวกัน หลัวเซินยวนกล่าว ใต้เท้าผู้บัญชาการคงได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้สำเร็จราชการเซียนต้าแล้วใช่หรือไม่ ข้าน้อยต้องขอแสดงความยินดีด้วย คนผู้นี้หูตาเฉียบแหลมนัก ลู่เจียเสียตอบเพียง ใต้เท้าหลัวยังต้องไปพบฝ่าบาทใช่หรือไม่ รบกวนใต้เท้าผู้บัญชาการแล้ว เช่นนั้นข้าน้อยขอตัวก่อน อาจเป็นเพราะสังเกตเห็นถึงเขาลางไม่สบอารมณ์ของลู่เจียเสีย หลัวเซินหยวนจึงไม่พูดอะไรอีก คลี่ยิ้มบาง ก่อนประสานมือแล้วจากไป ผู้ใต้บัญชาที่ติดตามลู่เจียเสียประหลาดใจอย่างยิ่ง ท่านโห เหตุใดหลัวเซินหยวนผู้นี้จึงกล้าสนทนากับท่านกลางทางเช่นนี้ ช่างไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ เขาเพียงอยากรู้ว่าฮ่องเต้ตรัสสิ่งใดกับข้า หากกล่าวถึงจิตใจแยบยลในปีนั้นลู่เจียเสียนับว่าจิตใจโหดเหี้ยมเช่นเดียวกัน แต่เพราะหลายปีมานี้อำนาจบารมีแข็งแกร่ง มีอำนาจเด็ดขาดที่สามารถกดข่มทุกสิ่งได้ เขาจึงไม่ต้องเล่นเล่ห์วางอุบายอะไรอีก ลู่เจียเสียยิ้มเย็น เขาใจกล้าจริงๆ ลู่เจียเสียรู้สึกสนใจ อยากเฝ้าดูคนเหล่านี้ เพียงแต่ยามนี้เขายังไม่วางหลัวเซินหยวนไว้ในสายตา เขาคลุมเสื้อคลุม เดินฝ่าลมหนาวยามราตรี มุ่งตรงไปด้านหน้า ทางด้านหน้าไม่มีโคมบงกชแล้ว คนในวังส่องตะเกียงไฟให้เขา ส่งผู้บัญชาการลู่ขึ้นเกี้ยวที่จอดอยู่ข้างทางเดิน ในห้องอุ่นฝั่งบูรพาของพระตำหนักคุณหนิง เซียวินวางถาดชาดอกไม้ที่เพิ่งเก็บลงบนโต๊ะไม้จินซือหนาน พลางกล่าวปลอบประโลม อย่าทรงคิดมากเลยเพคะ ข้างพระวรกายฝ่าบาท มีนางกำนัลที่ได้รับความโปรดปรานอยู่มาก แต่ก็มิใช่ว่าล้วนถูกพระองค์กำจัดไปทีละคนแล้วหรือเพคะ ฝ่าบาททรงมีพระราชกรณียกิจมากมาย ไม่กี่วันก็ทรงลืมเรื่องนี้แล้ว ฮองเฮาเอนกายพักผ่อนบนเก้าอี้เอน ทอดถอนใจก่อนกล่าว กลัวก็แต่ฝ่าบาทจะไม่ทรงลืม แต่อย่างน้อยคำกล่าวของเซี่ยวินก็ช่วยผ่อนคลายความกังวลของนางไปได้บ้าง นางนั่งตัวตรงพูดต่อไป คำบอกปัดของอิงกัวก้องเพียงข้าได้ยินก็รู้ว่าเขาคิดปฏิเสธช่างใจกล้านักหากไม่ระวังก็อาจต้องโทษหลอกลวงเบื้องสูงเคราะห์ดีที่เขามีคุณงามความดีอยู่กับตัวฝ่าบาทจึงไม่ทรงถือสาหาความเขา น่าสงสารก็แต่สาวน้อยนางนั้นครานี้ถึงจะไม่อยากออกเรือนก็จำต้องออกแล้วเวลากระชั้นเช่นนี้คงหาคู่ครองได้ไม่ดีเท่าไหร่ฮองเฮาทอดถอนใจพญาปีศาจต่อสู้กันแต่ปีศาจน้อยต้องมารับเคราะห์แทนแล้วเซียวินนั่งลงข้างฮองเฮาเกิดเรื่องเช่นนี้ตระกูลดีๆคงพากันหลบหนีไปไกลนางทำได้เพียงแต่งงานกับลูกหลานของตระกูลขุนนางธรรมดาแล้ว เลือกเฟ้นชายหนุ่มที่เพิ่งสอบผ่านจีเหรินซิ่วไฉมาแต่งด้วยสักคนต่อไปหากผ่านการคัดเลือกก็จะได้เป็นจิ้นซื่อและได้รับราชการอันที่จริงก็ถือว่าไม่เลวเซียวินรับขี้ผึ้งกุหลาบจากนางกำนันมาทาให้ที่มือฮองเฮาพลางกล่าว มิสู้พระองค์นำพระทัยไปดูแลการเรียนขององค์ชายสามดีกว่ามาทรงกังวลเรื่องอภิเษกสมรสหม่อมฉันได้ยินท่านปู่กล่าวว่าหลายวันก่อนองค์ชายใหญ่ทรงได้รับคำชื่นชมจากท่านมหาบัณฑิตที่มาสอนหนังสือหากองค์ชายสามเอาแต่ทรงลุ่มหลงในงานไม้ฝ่าบาทต้องไม่พอพระทัยแน่เพคะ ข้าจะเกลี้ยกล่อมเขาได้อย่างไรฮองเฮาโคลงศีรษะทันใดนั้นก็ดึงมือเซี่ยวอินไว้นางนิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนถามด้วยรอยยิ้ม อินเอ๋อป้ามองเจ้าเติบใหญ่เอ็นดูเจ้าเหมือนลูกแท้ๆถ้าว่าเจ้ากลับดื้อรั้นยิ่งนักไร่เรียงนามคุณชายตั้งมากแต่เจ้ากลับไม่ถูกใจสักคนเจ้าต้องตาคนใดไว้หรือเจ้าบอกป้ามาป้าจะจัดการให้เจ้าเองเซียวอินถูกฮองเฮาซักถามจนหน้าแดงก่ำ อย่าได้ทรงออกหน้าแทนหม่อมฉันเชียวนะเพคะ หม่อมฉันจะไปสอบถามเขาด้วยตนเองเขาเป็นคนที่แปลกพิลึกที่สุดหากพระองค์ทรงเข้ามาแทรกแซงไม่แน่ว่าอาจทำให้เขาเกิดความรู้สึกต่อต้านฮองเฮายิ่งรู้สึกประหลาดใจมากขึ้นนางใช้สารพัดวิธีกว่าจะเค้นนามออกมาจากเซียอินได้หลังจากได้ยินก็ผงกศีรษะ เจ้าต้องตาเขาหรือสายตาของอินเอ๋อของพวกเราเฉียบแหลมที่สุดยังไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่เขาอายุอย่างน้อยก็ได้รับตำแหน่งสาวชิงแห่งศาลต้าหลี่แล้วข้ามีเรื่องจะบอกเจ้าเรื่องหนึ่งฮ่องเต้ทรงเตรียมร่างราชโองการแต่งตั้งเขาเป็นรองเสนาบดีกรมโยธา ครั้นเซียวินได้ยินก็ตกตะลึงไปเล็กน้อยความประหลาดใจแกมยินดีแผ่ซ่านออกมา พระองค์ตรัสจริงหรือเพคะเขาเพิ่งรับตำแหน่งขุนนางได้ไม่กี่ปีประสบการณ์ยังไม่เพียงพอ ข้าได้ยินฝ่าบาทตรัสว่าเขามีความดีความชอบเรื่องการแก้ปัญหาอุทกภัย ประจวบเหมาะกับตำแหน่งรองเสนาบดีกรมโยธาว่างลงพอดี ทั้งยังมีแรงสนับสนุนจากสีเก๋อเหล่าคัดสรรไปคัดสรรมาก็ยังไม่เจอที่เหมาะสม จึงได้ผลักดันเขาขึ้นเป็นรองเสนาบดีกรมโยธาเสียเลย ฮองเฮาประคองมือของเซี่ยวินพลางยิ้มออกมา ดูเจ้าดีใจเข้าสิ เป็นเขาที่ได้เลื่อนขั้นมิใช่เจ้าสักหน่อย เซียวินถูกป้าของตนสับพยอกจนเริ่มกระดากอาย นางกัดริมฝีปากไม่ยอมเอ่ยวาจา ความรู้สึกชมชอบยิ่งเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ท่านป้าขยับเข้ามากระซิบข้างหูนางอีกครั้ง ข้าได้ยินว่าวันนี้ฝ่าบาทมีรับสั่งเรียกเขาเข้าวัง เซียวินยิ่งหน้าแดงเรื่อ พระองค์จะทรงตรัสไปย่ายมิใช่ว่าหม่อมฉันจะไปพบเขาประเดี๋ยวนี้สักหน่อย แม้จะกล่าวเช่นนั้น แต่เซียวินยังให้นางกำนันถือโคมไฟ พานางเดินไปรอบๆพระตำหนักเฉียนชิง หลัวเซินหยวนเดินออกมาก็เห็นเซียวิน เพียงหลัวเซินหยวนมองปราดเดียว ก็รู้ว่านางตั้งใจมารอเขาที่นี่ เขาแซงทำเป็นไม่เห็น เดินไปตามทางเดินหลัก มุ่งหน้าออกไปด้านนอก เซียวินจึงก้าวเข้าไปหลายก้าว นางกัดริมฝีปากก่อนคลี่ยิ้มออกมา คาดไม่ถึงว่าจะได้พบใต้เท้าหลัวที่นี่ หลัวเซินหยวนหันกลับมามอง เดิมเขายังชื่นชมในความสามารถของเซี่ยวินหลายส่วน เพียงแต่สำหรับเขาแล้ว คุณค่าของการใช้งานอยู่เหนือความสามารถและรูปโฉม ในเมื่อเขาไม่มีแผนการใช้นาง ทั้งยังจะก่อให้เกิดความยุ่งยาก เขาจึงเพิกเฉยต่อเซี่ยวินมาโดยตลอด คุณหนูรองเซี่ย ฟ้ามืดแล้ว แม้จะอยู่ในวังหลวง ทว่าการออกมาเดินเล่นยามวิกาลถือว่าไม่เหมาะสมนัก ที่สำคัญ หากข้าน้อยหลัวยังไม่ไปอีก ประตูวังก็จะปิดแล้ว เซียวินรู้ว่าเขาเย็นชามาโดยตลอด มิใช่ว่านางไม่ใส่ใจ นางเองก็มีความหยิ่งทะนง ผู้อื่นเอาแต่คอยไล่ตามโอบอุ้มนาง มีเพียงหลัวเซินยวนที่ปฏิบัติต่อนางอย่างไม่แยแส น้ำเสียงนางพลันต่ำลง ใต้เท้าหลัว ข้าไม่เข้าตาท่านถึงเพียงนั้นเลยหรือ คุณหนูรองเซี่ยเข้าใจผิดแล้ว ความสามารถของคุณหนูรองเซี่ยเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเมืองหลวง รูปโฉมก็โดดเด่น จะเข้าตาหรือไม่เข้าตา ก็คงไม่ขาดแคลนข้าน้อยหลัวผู้นี้หรอกกระมัง หลัวเซินหยวนไม่ต้องการข้องเกี่ยวกับนางอีก เขามุ่งหน้าเดินออกไปด้านนอก เซียวินมองแผ่นหลังสูงสง่าของเขา พลันโพล่งออกมา งานเลี้ยงในวังหลวงวันนี้ฮองเฮาทรงอยากขอสมรสพระราชทานให้น้องสาวท่านกับองค์ชายสามแต่ฝ่าบาทกลับมีพระดำริจะแต่งตั้งนางเป็นท่านหญิง ทันทีที่กล่าวประโยคนี้ออกมาในที่สุดนางก็เห็นฝีเท้าของหลัวเซินหยวนชะงักเซียวินเห็นดังนั้นจึงพูดต่อ ในเวลานั้นท่านอิงกัวกงเอ่ยว่าน้องสาวของท่านได้ทำการมั่นหมายตั้งแต่วัยเยาว์แล้วจึงหลีกพ้นมาได้ข้าว่ายามนี้งานแต่งงานของน้องสาวท่านคงเป็นเรื่องยากลำบากมากท่านมีหนทางช่วยนางหรือไม่แต่ไรมาข้าก็ไม่เคยสนใจเรื่องเหล่านี้แต่เพื่อท่านข้าจึงได้สนใจนางอยู่บ้าง เนิ่นนานที่หลัวเซินหยวนไม่เอื้อนเอ่ยอะไรใบหน้าไร้อารมณ์ทว่ามือที่อยู่ใต้แขนเสื้อกลับกำแน่นขึ้นช้าๆจากนั้นเขาก็กล่าวขอบคุณออกมาด้วยเสียงต่ำเบาก่อนจะสวมเสื้อคลุมกันลมแล้วมุ่งหน้าออกไปด้านนอก เซียวินสัมผัสได้ว่าท่าทางของเขาดูแข็งกร้าวขึ้นเล็กน้อยแต่ก็บอกไม่ถูกว่าเป็นเพราะสาเหตุใดเมื่อเห็นเขาจากไปแล้วนางจึงค่อยๆตื่นจากภวังค์เซียวินเดินกลับไปยังพระตำหนักคุณหนิงในที่สุดก็ได้ยินเขาเอ่ยคำว่าขอบคุณออกมาคำหนึ่งหัวใจนางรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ราตรีนี้เว่ยหลิงนอนหลับไม่สนิทนักเช้าวันรุ่งขึ้นเขาฝึกซ้อมดาบอยู่ตรงลานกว้างให้เหงื่อออกเล็กน้อยถึงได้รู้สึกปลอดโปร่งขึ้นเขารับผ้าจากบ่าวรับใช้มาเช็ดหน้าผากมองตะวันที่เคลื่อนตัวลอยขึ้นสูงเว่ยหลิงถามเรื่องในราชสำนัก ข้าได้ยินว่าเมื่อคืนฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งผู้บัญชาการขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการเซียนต้าแล้วหรือ องครักษ์ที่ยืนอยู่ด้านข้างรายงาน ราชโองการประกาศออกมาแล้วท่านผู้บัญชาการออกเดินทางไปยังซานซีทั้งคืนครานี้ฝ่าบาทคงจะทรงพิโรธเรื่องไส้ศึกอย่างมาก แต่ว่ายามนี้ท่านผู้บัญชาการได้ขึ้นเป็นผู้นำกองทัพเซียนต้ากับซานซีต่อไปจะไม่มาก้าวก่ายเซียนฝูที่อยู่ใต้อานัตของท่านหรือ นี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญเรื่องของอีหนิงคราก่อนอย่างไรสุดท้ายก็เป็นเพราะเขาเอ่ยปากออกมาสองสามประโยคฝ่าบาทจึงไม่ตรัสถามอะไรอีก เว่ยหลิงเงียบไปชั่วครู่ ข้าเองก็ซาบซึ้งในน้ำใจของเขาอยู่หลายส่วนยามที่อีหนิงออกเรือนหากเขาสามารถจับไส้ศึกได้แล้วข้าก็ควรชวนเขามาดื่มสุรามงคลด้วยจึงจะถูกอย่างไรอีหนิงก็นับถือเขาเป็นบิดาบุญธรรม นายท่านกัวกงกล่าวได้ถูกต้อง แต่ตามความเห็นของข้าน้อย เจิ้งอิ่งคุณ แม่ทัพต้าถงปกป้องรักษาต้าถงมา10 กว่าปี ผู้ใต้บัญชาล้วนไม่คบหาคนนอก ผู้บัญชาการอาจจับไส้ศึกไม่ได้ เว่ยหลิงฟังแล้วก็หัวเราะเสียงดัง เจิ้งอิ่งคุณจะกล้าเล่นลูกไม้ต่อหน้าลู่เจียเสวียได้อย่างไร ตอนที่ลู่เจียเสวียสร้างผลงานในสนามรบ ไม่รู้ว่าเขายังเล่นดินโคลนอยู่ในกองทัพใด เขาตบบ่าขององครักษ์ในใจลอบคิดว่าคนเหล่านี้ล้วนเป็นดุจลูกโคเพิ่งคลอดที่ยังไม่รู้จักเกรงกลัวพยัคฆ์ปีนั้นลู่เจียเสวียนำกองทัพหลายหมื่นพันนายเข้าสู่สนามรบชนเผ่าตาตา พวกเขาต่างได้ประจักษ์แก่สายตาและเป็นที่ประวันพรั่นพรึงไปทั่วทุกสารทิศ เขากำลังเดินเข้าไปห้องด้านในเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เห็นผู้ดูแลเดินเข้ามาพร้อมมอบเทียบเยือนให้ฉบับหนึ่ง นายท่านกัวกงขอรับ ด้านนอกมีแขกมาขอพบ กล่าวว่าแซ่ลินเป็นขุนนางที่ปรึกษาของกรมโยธา อ้างว่าเป็นญาติผู้พี่ของคุณหนูของพวกเราขอรับ บ่าวรู้สึกประหลาดใจนัก คุณหนูมีญาติผู้พี่แซ่ลินเสียเมื่อไร ท่านลองดูเทียบเยือนของเขาดูขอรับ เว่ยหลิงรับเทียบเยือนที่ผู้ดูแลส่งมา เขาจำได้ว่าแม่เลี้ยงของอีหนิงก็แซ่หลิน อาจจะมาเยี่ยมเยือนจริงๆก็เป็นได้ ได้บอกหรือไม่ว่ามาด้วยจุดประสงค์ใด ผู้ดูแลตอบกลับ กล่าวว่ามีบางสิ่งจะมอบให้ท่าน ข้าน้อยเห็นเขาแต่งกายไม่ธรรมดาสามัญ ด้วยสถานะของตวนอิงกัวกง จึงมีญาติผู้ยากไร้มาเยี่ยมเยือนไม่น้อย พวกเขาต้องระมัดระวังเป็นธรรมดา เขาเองก็ใช่ว่าผู้ใดจะพบได้ แต่เว่ยหลิงจำได้ว่าแม่เลี้ยงของอีหนิงกับนางมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก ในเมื่อคนมาแล้ว เช่นนั้นก็ต้องพบ เว่ยหลิงผงกศีรษะ เจ้าพาเขาไปยังห้องโถงหน้าก่อน ปรนนิบัติเขาให้ดี ข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะไป ผู้ดูแลรับคำสั่งไปพาคนเข้ามา เว่ยหลิงชำระล้างร่างกายเรียบร้อย ก็เปลี่ยนเป็นชุดเหยี่ยวเหรินคอกลม เดินออกไปยังห้องโถงหน้า วันนี้หลินเมาสวมชุดคลุมผ้าไหมหังโจวสีแดงสด พร้อมป้ายหยกห้อยประดับเอว ดูมีชีวิตชีวา ร่างสูงเพรียว ดวงตาหงเรียวยาว ถือเป็นชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง เขากำลังยืนชมดอกไห่ถัง รออยู่ข้างห้องโถงด้านหน้า ข้างกายมีห่านเทาปากดำถูกมัดปีกคู่หนึ่ง เมื่อหันกลับไปก็เห็นอิงกัวกงกำลังเดินมา ก็ก้าวเท้ายาวๆเข้าไปคารวะ คารวะท่านอิงกัวกง เว่ยหลิงเชิญเขานั่งลง บ่าวรับใช้เดินเข้ามารับเสื้อคลุมสีแดงสดคุณภาพชั้นเลิศ เว่ยหลิงถามด้วยรอยยิ้ม ข้าจำนางหลินแม่เลี้ยงของอีหนิงได้ เจ้าเป็นหลานของนางหลินหรือ หลินเหมาประสานมือ ข้าน้อยเป็นคนของตระกูลหลินแห่งหยางโจวขอรับ เดิมก็อาศัยอยู่ในเมืองหลวงมาโดยตลอด แต่ไม่เคยมาคารวะท่านสักที เสียมารยาทแล้วขอรับ เว่ยหลิงยิ้มพลางกล่าว มีอันใดที่เสียมารยาท ไม่เสียมารยาทกัน คุณชายหลินอย่าได้เกรงใจไป ในเมื่อเจ้าเป็นญาติผู้พี่ของอีหนิง เช่นนั้นพวกเราก็คือญาติกัน กลานข้างหน้าไปมาหาสู่กันบ่อยๆ ก็คุ้นเคยแล้ว อีหนิงมีพี่น้องไม่มาก มีเพียงน้องชายคนเดียว ข้ายังอยากให้นางมีพี่ชายน้องชายอีกสักหลายๆคน ทั้งสองคนสนทนากันอยู่สักพัก ผู้ดูแลก็เข้ามารายงานเหวยหลิงว่า ยามนี้ถึงเวลาอาหารแล้วเหวยหลิงจึงกล่าวกับหลินเมา นี่ก็ใกล้มื้อเที่ยงแล้ว หรือจะให้ห้องครัวทำอาหารแก้มสุราสัก 2-3 จาน เจ้าอยู่ดื่มกับข้าสัก 2-3 จอก ครั้นหลินเมาได้ยิน ดวงตาก็เปล่งประกายเล็กน้อย ท่านกัวกงให้ข้าอยู่ดื่มสุรา ข้าย่อมต้องดื่มสัก 2-3 จอก เว่ยหลิงให้บ่าวรับใช้ไปสั่งการที่ห้องครัวเล็ก ให้จัดเตรียมอาหาร ถั่วลิสง หูหมูตุ๋น ของจำพวกที่ไว้กินแก้มสุรา ให้จัดเตรียมไว้อย่าได้ขาด ทั้งยังให้คนไปแจ้งอีหนิงที่ฝั่งบูรพาว่าญาติผู้พี่ของนางมาเยี่ยมเยือน อาหารสุราถูกจัดเตรียมไว้บนโต๊ะ หลินเหมารินเล่าให้เว่ยหลิง ข้าได้ยินว่าท่านกัวกงมีฉายาว่าพันจอกไม่เมาไม้ ยามข้าอยู่ในหยางโจวก็ชอบร่ำสุราเช่นเดียวกัน ข้าสามารถแยกแยะประเภทของสุราจากการดมได้ เจ้าของหอสุรายังเคยแพ้เดิมพันจนต้องเสียเงิน50ตำลึงให้กับข้า เขายกกาสุราขึ้นดื่ม เป็นสุราชิวลู่ไป ของที่เก็บสะสมในจวนของท่านกัวกง เป็นของล้ำเลิศที่สุดจริงๆ เมื่อไหวหลิงเห็นเขาแยกแยะเหล้าจากการดมได้จริง ก็ตะลึงอยู่บ้าง เขารีบสั่งให้ผู้ดูแลยกสุราอีกหลายชนิดเข้ามา หลินเหมาแยกแยะออกมาได้ทีละชนิดทีละชนิด สายตาที่ไหวหลิงจ้องมองหลินเหมาแฝงแววชื่นชมเล็กน้อย ดื่มสุราทำลายสุขภาพ ข้าเลิกมาหลายปีแล้ว หากรู้ล่วงหน้าว่าจะได้มาพบกับสหายน้อยหลิน ข้าคงเลิกช้ากว่านี้ ท่านดื่มกับข้าในยามนี้ก็ยังไม่สาย หลินเหมารินให้เขาเต็มจอก ทั้งสองคนชนจอกกันเว่ยหลิงรำพัน ยังคงเป็นการดื่มสุราที่ทำให้รู้สึกปลอดโปร่ง ทันทีที่สุราไหลลงท้อง ความอุ่นร้อนสบายตัวก็บังเกิด ความกังวลต่างๆล้วนอันตรธานมาลายหายไปสิ้น อาการอยากสุราที่เขาข่มกลั้นมานานแรมปี ถูกกระตุ้นขึ้นมาอีกครั้ง เขายกกาสุราขึ้น รินเหล้าให้หลินเมา สหายน้อยหลินดื่มให้มากหน่อย สุราชิวลู่ไปนี้เป็นของพระราชทาน ไม่มีทางหาซื้อที่ด้านนอกได้
แต่หลินเหมาคิดถึงเรื่องสำคัญที่ต้องทำจึงไม่กล้าดื่มเยอะ
ท่านกัวกง ข้ายังมีเรื่องหนึ่งอยากจะหารือกับท่าน เจ้าว่ามาก็ได้แล้ว
เว่ยหลิงกล่าวพลางหัวเราะ เขาเข้าใจว่าหลินเหมาอยากจะหารือกับเขาเรื่องงานราชการจึงไม่ได้สนใจนัก ยกจอกสุราขึ้นมาดื่ม พอหลินเหมาได้ยินดังนั้นก็กล่าวต่อ
ท่านกัวกง ที่ข้ามาวันนี้ก็เพราะจะมาสู่ขอ ข้าอยากสู่ขออีหนิงเป็นภรรยาขอรับ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ